อีฟ พุทธิดาช็อกซ้ำลูกชายติดโควิดอีกรายพ่อต้อยแม่เปียกผลเป็นลบ อีฟช็อกลูกชายติดโควิด จากกรณีนักร้องและผู้จัดละครชื่อดัง อีฟ พุทธิดาศิละฉายา ลูกสาวต้อยเศรษฐาศิละฉายา เปียกอรัญญานามวงศ์ติดเชื้อโควิด -19 พร้อมสามีทำให้ต้องแยกจากลูกชาย 14 วัน เพื่อเฝ้าดูอาการและเข้ารับการรักษาแล้วเรียบร้อย ล่าสุดอีฟ พุทธิดาได้แจ้งข่าวสุดช็อกว่าลูกชายน้องมีบุญ ติดเชื้อโควิด -19 เช่นเดียวกัน โชคดีที่ผลตรวจของคุณพ่อคุณแม่ยังออกมาเป็นลบ โดยอีฟ พุทธิดาได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า เนื่องจากในวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆ ได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด ผลกลับมาวันที่ 16 ว่า ทุกคนในบ้านรวมถึงคุณพ่อคุณแม่อีฟไม่พบเชื้อ แต่น้องมีบุญพบเชื้อโควิดในรอบ CT ที่ 32 และ 36 ซึ่งถือว่าจำนวนเชื้อไม่เยอะมาก และไม่มีอาการใดๆเลย คือไม่มีไข้ไม่มีหายใจผิดปกติ ไม่มีผื่น ไม่มีอาการผิดปกติ แต่เนื่องจากพบเชื้อ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องแยกกับคนในบ้าน และเนื่องจากอีฟกับต้นอยู่ที่ hospital จึงปรึกษากับคุณหมอว่าจะสามารถให้มีบุญมาอยู่กับพ่อแม่ที่ hospital ได้หรือไม่ คุณหมอพิจารณาแล้วอนุญาต เนื่องจากมีบุญยังไม่มีอาการอื่น และยังคงต้องสังเกตอาการ โดยคุณหมอขอให้แม่และพ่อ ใส่หน้ากากตลอดเวลาที่อยู่กับมีบุญ เพื่อเป็นการป้องกัน เนื่องจากเชื้อที่พบค่อนข้างน้อยยังไม่สามารถแน่ใจว่าเป็นช่วงขาขึ้นหรือขาลงของโรค จึงไม่อยากให้ได้เชื้อเพิ่มเติม และต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด หากมีอาการผิดปกติอื่นเพิ่มเติม และมีความจำเป็นต้องส่งโรงพยาบาล เพื่อรักษาก็จะต้องทำเป็นขั้นตอน แต่ตอนนี้อนุญาตให้มากักตัวดูอาการกับพ่อและแม่ได้ค่ะ เพื่อแยกออกจากคุณตาคุณยายและคนอื่นๆที่บ้าน เมื่อคืนแม่นอนไม่หลับเลยตอนมาถึงตอนแรกเอ็กซเรย์ปอดคุณหมอบอกว่าเห็นจุดแปลกๆ และต้องรอคุยกับหมอเด็กเพิ่มเติม แม่คิดว่าต้องย้ายโรงพยาบาลแล้ว และแม่ก็นอนไม่หลับเลย ได้แต่นอนเงี่ยหูฟังเสียงหายใจลูก ว่าจะมีหอบมีหายใจติดขัดไหมนอนไปเครียดไป ตอนเช้าคุณหมอแจ้งว่าคุยกับหมอเด็กแล้วปอดของมีบุญยังปกติดี ให้อยู่กับพ่อแม่ดูอาการต่อไปได้ค่ะ ตอนนี้มีบุญอยู่กับป๊าป๊าและแม่แม่แล้ว คุณหมอเอ็กซเรย์ปอดอีกทีเมื่อเช้าแล้วยังไม่มีอะไรผิดปกติ มีแต่ป่วยพ่อกับแม่มากๆเลยน้องอ้วน ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะ